ไก่กูอยู่ไหน
ฮะ ไก่อะไรพี่
มึงใช่ไหมที่มาส่งออเดอร์กูเมื่อกี้
ใช่ใช่ครับ เมื่อกี้ผมไปส่งออเดอร์มา
เออ กูถามย้ำอีกรอบว่าไก่กูอยู่ไหน มีแต่ผักเนี่ย ไม่มีไก่สักชิ้นเลยไอ้สัตว์
เอาพี่ เดี๋ยว พี่สั่งเมนูอะไรไปพี่
ไก่สามอย่าง
ก็ถูกแล้วนี่พี่ ไก่สามอย่าง
ถูกเหี้ยอะไรอ่ะ มีแต่ผัก ไม่มีไก่สักชิ้นเลย มึงมาดูนี่เนี่ย มีแต่ผัก ไม่มีไก่สักชิ้นอ่ะ มึงเอาอะไรมาให้กู
พี่สั่งเมนูอะไรไป ไก่สามอย่างใช่ไหม
ใช่ ไก่สามอย่าง
ก็ถูกแล้วไงพี่ ไก่สามอย่างมันไม่มีไก่ มันเป็นออเดิร์ฟพี่
มึงเข้าใจคำว่าไก่ไหม
เข้าใจพี่ เข้าใจ ไก่ ผมเข้าใจ แต่เมนูไก่สามอย่างที่พี่สั่งมา มันไม่มีไก่
มันจะไม่มีได้ไง มึงเข้าใจว่าไก่สามอย่างไหมนะ เมนูไก่สามอย่างอะ
โอ้ย
เอากลับมาให้กูเลย
ไม่มีพี่ ผมไม่ได้เอาไป ไก่พี่อ่ะ คือออเดอร์พี่มันไม่มีไก่ ไก่สามอย่างมันไม่ใช่ไก่พี่ พี่เข้าใจไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่ามีแต่ผักเนี่ย ไอ้เหี้ย ขิงข่าตะไคร้มะนาวใบ
ถูกแล้วพี่ นั่นแหละไก่สามอย่างพี่
มึงแอบเอาไก่กูไปกินใช่ไหม
โอ้โห โอ้ยไม่ใช่พี่ คือเมนูไก่สามอย่าง มันไม่มีเนื้อไก่ มันเป็นเครื่องเคียง มันเป็นออเดิร์ฟพี่
มึงรีบเอามาคืนกูเลยนะ รับผิดชอบเดี๋ยวนี้เลย
ชิบหายเอ้ย ลูกค้าก็พอลูกค้า เมนูไก่สามอย่างมันไม่มีเนื้อไก่ แม่งหากูเอาไก่ไปกิน หากูขโมยไก่ไปกิน โอ้ย หัวจะปวดกับลูกค้าว่ะ ไอ้เหี้ย ก็สั่งเขาไม่ดูไงว่า